สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือ Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีถือว่าเป็นหนึ่งในรถซีดานที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้เลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก มาในลุคที่ดูสปอร์ตและหรูหรามากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล ที่ให้ความรู้สึกเฉียบคมกระจังหน้าก็ถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและดูดุดันมากขึ้น ตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดและที่สำคัญคือล้ออัลลอยแบบ two-tone ก็ช่วยเสริมความพรีเมียมให้กับรถรุ่นนี้ได้อย่างดี ทางด้านท้ายรถก็ไม่น้อยหน้าไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่และกันชนท้ายที่ดูสปอร์ตมากขึ้น ทำให้โดยรวมแล้วตัวรถดูทันสมัย มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากกลุ่มก่อนๆอย่างชัดเจนเรียกได้ว่าเห็นแล้วต้องหันกลับมามองเลยครับ มาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างโตโยต้าได้ยกระดับการตกแต่งภายในให้หรูหรามากยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพดีขึ้นมีการเพิ่ม soft touch panel ตามจุดต่างๆ และสิ่งที่น่าสนใจคือหน้าจอสัมผัสแบบลอยตัวขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่รวมถึงมาตรวัดดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ผู้ขับขี่ เบาะนั่งก็หุ้มหนังคุณภาพดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้าในรุ่นสูงสุด เพิ่มความสะดวกสบายและความรู้สึกหรูหราในการขับขี่ ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง แบบได้แก่เครื่องยนต์เบนซินไฮบริดขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรให้กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า และเครื่องยนต์เบนซิน Dynamic Force ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าทั้งสองรุ่นเน้นความประหยัดน้ำมัน โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ระบบเกียร์จะมีให้เลือกทั้งแบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และเกียร์ธรรมดา หก สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยการควบคุมพวงมาลัยทำได้ดีตอบสนองแม่นยำช่วงล่าง ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ความนุ่มนวลขณะขับขี่ในเมือง และมั่นคงในขณะขับทางไกล ในเรื่องของความปลอดภัย Corolla ปี สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อม Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่ประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Adaptive Cruise Control Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาถุงลมนิรภัย หก จุดระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีครบ ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจคือ Connected Car ที่ให้ผู้ใช้สามารถสั่งงานรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกลเช็คตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์และอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ได้เลย สีของตัวรถในปีนี้มีให้เลือกถึง เจ็ด สีรวมถึงสีใหม่อย่าง Sunset Orange Celestial Silver และ Pearl White ซึ่งดูพรีเมียมและทันสมัยมากๆ ราคาจำหน่ายของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะถึง หนึ่ง ล้านบาทถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานที่ประหยัดน้ำมัน ขับขี่นุ่มนวลฟีเจอร์ครบ และดีไซน์ทันสมัย Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเพื่อนๆชอบอะไรที่สุดใน Corolla รุ่นใหม่เจอ